สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านมือสองนะคะล้อมรั้วไว้เรียบร้อยค่ะทุกท่าน หลังนี้เลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยละค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการความสวยก็รีโนเวทนิดหน่อยได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ขนาด 107 ตารางวา ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ ราคา 1,100,000 บาท รวมโอนค่ะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีห้องครัวกว้างๆ ด้านข้าง 1 ห้องนะคะ เนื้อที่เหลือเยอะมากค่ะ มีพื้นที่ว่างทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ ปลูกต้นไม้ได้สบายค่ะทุกท่าน หรือจะต่อเติมเพิ่มก็ได้นะคะ มีพื้นที่จอดรถหลายคัน ตัวบ้านก็พร้อมเข้าพักอาศัย ทำความสะอาดหน่อยนะคะ เข้าอยู่ได้เลยค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีต การเดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ห่างจากลาดยางเส้นหลักของหมู่บ้านแค่ 100 เมตรเท่านั้นนะคะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะทุกท่าน อยู่บ้านใหม่ตำบลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ 1,100,000 บาท อยู่ใกล้โรงพยาบาลดอยสะเก็ด 5.5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 20 กิโลเมตร สนใจโทรคุยค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าเพื่อเข้าชมพื้นที่นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายบ้านและที่ดินแปลงนี้โดยตรงเลยนะคะ JK โนใส่ไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทั้งท่านผู้ซื้อและท่านผู้ขายค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ